ยกฟรีหนึ่งคนยกโบกให้สวยๆนะลูกนะ
ส่งมาทั่วโลกเด้อ
ยกขึ้นเลยเป็นคนฟรีหนึ่งคนที่ไม่ต้องจับมือกับใครแถวหน้าพร้อมนะครับ วันนี้เราหลอมรวมกันเป็นหนึ่งเดียวในตำบลโนนทองเราสิบโรงเรียนเราแข่งขันกันมาแล้วเราจะร้องเพลงสามัคคีชุมนุมพร้อมกันโยกทางขวาก่อนนะครับหนึ่งสองสาม พวกเรา มาชุมนุม ต่างภูมิใจรักสมัครสมาน จิตชื่นบานสรานแรงอยู่ทุกที่ทุกงาน อันความกลมเกลียวกันเป็นใจเดียวประเสริฐศรี ทุกสิ่งประสงค์ ใจ จะเสร็จสมได้ด้วยสามัคคี กิจใด ถ้าประสงค์มีด้วยใจภักดีแด่พระจอมสยาม พร้อมพรึกดังมือเดียวยามยากเย็นเข็นง่ายบ่นายบ่ว่า ดัง ความกลมเกลียวกันเป็นใจเดียวประเสริฐศรี
ยังไงตัว
ทุกสิ่งประสงค์จงใจ จะเสร็จสมได้ด้วยสา
บ่ได้เลยเด็กหน่อย ได้แต่คุณครูนี่แหละ
มัคคี ที่และ จากเรากายมีอันตรายก็ขจัดขัดขวาง ชักรอพระเดชวชากตเวทีคนพระกาลุณา นั่นอันความกลมเกลียวกันเป็นใจเดียวประเสริฐศรี ทุกสิ่งประสงค์จงใจ จะเสร็จสมได้ด้วยสามัคคี
ห้องแห้งๆเนี่ยพี่หมอลำ
สามัคคี และล้ำเลิศจะชูชาติเชิดพระศาสนา สยามรัฐจะวัฒนะปรากฏเกียรติสูงเสริญกระเดื่องแผ่นดิน อันความกลมเกลียวกันเป็นใจเดียวประเสริฐศรี ทุกสิ่งประสงค์จงใจ จะเสร็จสมได้ด้วยสามัคคี ขอให้กีฬา ตำบลโนนทองเราสี่โรงเรียนจงเจริญชัย ชัย ชัย อ่า